ไปขึ้นรถ
พี่ชามีระวังนะลูก
ไปทางเลยนะ ขึ้นเลย ขึ้นเลยลูก เออ เออ ไม่เอาไปนู่น น้ำพุไอ้ท่า เออ ไปไปไปน้ำพุ เออ ไปไปไปนู่นไปนู่น เออ ไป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 น้ำพุนู่นจ้ะ ไปไปไปกับพี่แก้ว ไปตามแม่ ตามแม่ขึ้นไป เออ ไปนะนะ ไป เออ ระวังเด้อ ระวังเด้อ
ดีลูก
เออ แต่ไอ้ที่ซีไตรเหรอ ปิดบ่
แม่ขึ้นจะซื้อ
อันนี้อะไรสายแต่เขายังคุยซีเดิน คุยซีนะ
กิ้งก่า
ไม่บ่
กิ้งก่านี่
โอ้ย
โอ้ย
ต่ายของแท้นะลูก ตัวเป็นๆเลยลูก โอเคไหม กระต่าย อันนู้นอะไรนู่นแมว แมว แมว แมวค่ะ นี่แมว นู่นแมวหรือหมาวะ ดูสิ เหม็นเหม็นเหม็น เหม็นเหม็น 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 เงี้ยวเงี้ยว
ปลอมมั้งนะ
ไม่ได้จะปลอมเหรอ
อืม แต่ที่ถ่ายรูปส่งกัน นี่หมูอย่างตัวมูเมวท่มทม
กิ้งก่ากิ้งก่าลูก
ติงโกยลูก
ติงโกยนี่คือติงโกยค่ะ
ติงโกย
กิ้งก่ายักษ์ กิ้งก่ายักษ์ค่ะ
เอ๊ะระวังมันจิกมือลูก
เดี๋ยวมันจิกมือ มันกินมือหนู
แม่แม่แม่
อันนี้พ่อเนี่ย